alonso คนที่ไม่พยายามจะวิ่งก็ไม่ต้องลงเล่น ชาเบีย alonso กุนซือคนใหม่ของสโมสร realmadrid ได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนแบบไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น ด้วยการเตือนอย่างตรงไปตรงมา ถึงลูกทีมว่าหากใครไม่ทุ่มเท ไม่ pressing อย่างจริงจัง ก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามทันที ไม่เว้นว่าจะเป็นผู้เล่นระดับโลกก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเหมือนเซนเตอร์แบ็กหรอกนะ แต่พวกคุณต้องกดดันแนวรับของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องสำหรับการยืนอยู่เฉยๆแล้วรอบอลให้มาถึงเท้าเพื่อยิงประตู มันไม่พออีกต่อไปแล้ว พวกคุณต้องไม่แย่งบอลมา ต้องวิ่งสู้ ต้องวิ่งทุกจังหวะของเกม และแน่นอน คนที่ไม่วิ่ง และไม่พยายามจะวิ่ง ก็จะไม่ได้ลงเล่น โอเคนะ โดยริคาโด กาก้า อดีตเพื่อนร่วมทีมก็มั่นใจว่าชาเบีย alonso นั้น จะสามารถพา realmadrid ประสบความสำเร็จได้ ชาเบีย alonso เป็นคนที่ฉลาดมาก แค่ตอนที่เขายังเป็นนักเตะ เขาก็มองเกมฟุตบอลเหมือนกับเป็นโค้ชแล้ว เขาทำหน้าที่ในบทบาทของโค้ชได้ดีมาก เขาพา leverkusen คว้าแชมป์ bundesliga ได้ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะ bayern มิวนิกคือขาประจำของรายการนี้เสมอมา ตอนนี้เขามาอยู่กับ realmadrid แล้ว เขามีประสบการณ์กับที่นี่จากผลงานที่ผ่านๆมา ผมเชื่อมั่นในตัวเขานะ ขอให้เขาโชคดีกับการคุมทีม realmadrid มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแน่ แต่เขาพร้อมแล้ว